ไม่รู้ดี
ยังไม่เหมือนเดิม
ยังไม่เหมือนเดิม มาแล้วดู ตบมือ
ครับถอยได้เลย
นี่ นะ
ไม่มีตาหลังให้ถอยหลังได้นะ
ครับ เปิดอีกว่าจะเก็บดอกไม้มงคลได้ยังไง กับนางพยมครับถูกงานวันนี้ไทยแลนด์หรือว่าลูกสาวมหาพร เขาจะนำดอกไม้มงคลมากินได้หรือไม่ ครับคืนวันนี้นะครับนะให้กำลังแรงใจกันด้วย
ครับผมก็มีการแสดงทุกค่ำคืนครับยังไงก็ติดตามชมนะครับที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณครับยี่สิบห้าถึงวันที่สามสิบนะครับ
ครับผมวันที่สามสิบ
ชมขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ครับ
วันที่สามสิบอย่าลืมมาร่วมขบวนแห่ นะครับนะ
บอกแล้วบอกอย่าให้เดินมากเดินมากก็เยอะ
ชมครับฝีไม้ลายมือ บนคิดไทยแลนด์หรือว่า ลูกท้าวมหาพรหมครับครับคืนวันนี้ครับ เป็นทีมงานที่สองและแล้วพญาราชสีห์หรือว่าสิงโตทอง กำลังจะทะยานฟ้ามองเห็นแวบๆอยู่ข้างหน้า ก้าวไปก็ไปไม่ถึงแล้วจะทำยังไงดีตัดสินใจเดินถอยหลังหนี และเงยหน้าทะยานไปด้านหน้าเพื่อที่หาดอกไม้มงคลเฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
เอาละตบมือสิจ้า
ขอบพระคุณครับ
รออะไร
เสียงตบมือไม่มีกระชอกไม่มีกระชอกเลย
โอ้โห และ เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกวันที่สี่ไปดูที่นะ
อ่า มาเลเซียครับ
มาเลเซีย เมื่อกี้เราผ่านไปเราเห็นอยู่ ว่าดอกไม้มงคลมันอยู่ตรงนั้นแบบนั้นใช่หรือเปล่าวะเออ หรือว่ามันจะอยู่ข้างนี้วะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาวิธีไปกินดีกว่าตั้งหลักดีๆเอาละเฮ้ย ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ตัดสินใจเอ้า อ้าวเรียบร้อยหนึ่งคะแนน
ครับ
ใช่นะวางวางมาหน่อยละ
เขาวางช่อดอกไม้เงินเขาไม่วางใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ
เพราะไอ้นั่นมันเก็บไปแล้วเจ็ดพันห้าเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไอ้คนใส่แมสขาวอ่ะ
พี่เล่นะพี่เล่เก็บไว้เหรอเดี๋ยวก็ทะเลาะกันไป
มองซ้ายมองขวาไม่มีเนี่ยกินทันทีมาหอมชื่นใจก็เหลือเกิน หน้าหม่ำเว้ยเอาสักพักโอ้โห ไม่มีมดไม่มีแมลงดีละกินดีกว่า
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับเหลือกิน
เราจะเดินทางกลับแล้วไปคุยกันว่า เรานี่คือสิงโตทองหรือกินใจตูด เราจะเดินทางมา ที่เราแหกพยายามเอา